ละจังซื้อ
อืม
ทำมาเฮ็ดพูละจังซื้อ นี่เด้จ้านี่เปิดกินนี่ข้าวยานี่เต็มติ๊บ
มีตั้งกล้อง เดี๋ยวมีตั้งกล้องแล้ว
หนึ่งบ่มีไผกินเขาว่าอยู่หมู่บ้านนี่มื้อเช้านี่ก็ได้ทิมติ๊บนั่นน่ะ
อืมพอหนึ่งแหละ
ติ๊บเมื่อวาน
หนึ่งเพื่อเปรี้ยวไว้เปรี้ยวตีหนึ่งมันไม่จกเลย
อืม
แล้วนะเปรี้ยวมันนี่มันสิลุกอยู่บ่บัดนั้นส่วนคอยไปห้อยที่
อ๋อ เบิ้ง
อืม
มินน้อยนะแม่ดาหนูตื่นแล้วไปกับไปกับเบดาไหมหนู แม่หนูยังไม่ตื่น
เมื่อกี้นี่บ่
มื้อเช้าบ่
อืม มันก็ขึ้นแบบกาวนะ
ก็บ่เอาหลานออกมาค่ะ
มันยังไม่ได้อันนั้น
มันอายุเอามาอายุหาแม่มันยังไม่ตื่นก็เลยว่าปลุกแม่เร็ว สายแล้ว
อืม
มันก็มีมาแล้วมันยำแหนมหายมันยัง
มันมา มันยังไม่เอาหนำ
อืม
เอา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  มาก็จะ มันนั่นแหละกินโลด
ตั้งใส่
นะ
คนละมุมมองคนละมุมมอง
คนละมุมบ่
อืม
เดี๋ยวค่อยไปตั้งขากล้องนี่
อืม คนละมากินเขาอันนี้นะเขากำมาปุ๊บ
เอา
อะไรเนี่ย
หมกปากหลับปาก
อ๋อ
หล้นปาก
ได้แล้วมันหนึ่งสองคลิปละ
แต่วันนี้จ่าไปตอนกี่โมง
บายอ่ะ
ทีแรกคิดว่าจ่าไปแล้วเสือบอกยังเป็นวันนี้วันหยุดเฉย
ก็เคย
มันคือคอมเมนต์อยู่
ๆว่า
วันนี้วันหยุดชดเชยจ่าเอ็มยังอยู่ที่นานนะจ๊ะ
ไม่สุสานค่ะ
ยัง
เบิร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
แล้วก็ว่า ก็มาหาคนมากิน มากินข้าวกำ
กินแล้วไหม กลัวค่อยอยากเฮ็ดข้าวเหนียวมูนหมักม่วงหลายโอ้ยข้อยเฮ็ดข้าวเหนียวมูนอยู่น้ำหนักไปสิร้อยโล อะไรเงี้ย
เรียนบอก
นี่หมักม่วงนี่แหม
อ๋อกิน
ข้าวเหนียว
เฮ็
กับมะม่วง
มะม่วง
ดมูนเฮ็ดอันใส่กะทิแล้วก็กินกับหมักม่วงสุกอื้อ
อืม
นางดอกไม้อะขึ้นกันบ่มสุกหวานไหมหรือยังไม่สุก
หือ โว้ย
นะ
ไว้เรียบร้อยแล้วกินแล้ว
สุกคาต้น
กินไว้ไว้เลยตอนในสุกเนาะจ้ะเนาะ
อืมกินแล้วแต่ยังไม่สุก
เมื่อวานเนี่ยก็เดี๋ยวพี่แอนได้หน่วยนึงก็ตกกกไม้กันนะ
อืม
อืม
อ่ะไม่ได้บ่มไว้เหรอ
ซุปซุปของแอนน่ะซุป
บ่ม บ่มบ่มมันก็บ่บ่มสุกไงบ่มจะจักเขากินก็
มันกินก่อนใจ หิวใจร้อนยังไม่ทันได้สุก
ต้องใครหรอกเห็นลุงช่างเห็นลุงช่างขึ้นไลฟ์ทีไรอะบอกมะม่วงกินทุกเช้า
อ้าว อ้าว เอฟ ซี ยังคอมเมนต์เนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าลุงกินมะม่วงทุกคลิปเลย
อืม
หลายเลย
ปกติเขาจะกินกาแฟ กับขนมปังแล้วกินมะม่วงกับกาแฟ
เออ กับกาแฟตอนเช้า
สูตรเป็นสูตรเป็น
เราเอาไปไว้นั่นแหละไว้เอาไปกิน
เออกินเนี่ยง่ายๆล่ะ
ถ้าปีอีกก็ได้อยู่มันแก่อยู่
มันแก่แล้วมันเลยเลยเมษาแล้วอ่ะ
เริ่มแก่
เมื่อขนม
ไปปิดปิดมาไป
มันเข้าเดือนพฤษภาแล้วมะม่วงมันแก่หมดแล้ว
ปิดมาบ่มไว้ก็ได้อืม
เอาไปเก็บ
มาไม่เสียง
มื้อนี้ก็ไปถางหญ้าต่อต้นมะเขือปลาในบ้าน
กินแล้ว ไหนเครื่องใหม่อยู่ใส
อ่ะ
เอาเสียมอย่าไปเสีย
เมื่อวานก็เอาเสียงไปเสียค่ะไปเสียมบอกข่าวปันไหล
อืมเนาะ
เอฟซีว่าน้องปูทำแบบนั้น เหนื่อยต้องเอาเครื่องตัดหญ้าตัดอะไรตัด
สตูดิโอโครม YouTube Login
รากมันบ่ออกดอก
งานคอมมิวนิสต์บ่ พูดต้องเฮ็ดแบบนี้
ตัดเอา
หดน้ำเปียกๆแล้วก็ถอนคือถอนหญ้า
อ๋อมันต้องทำทั้งหมดเลย
มันถอนง่ายนะ
เออ
กะ
ไอ้
มื้อนี้ไปทำความสะอาดบ้านป้าอู
กรุณาชำระให้ผู้จัดทำ สามพัน บาท
นี่พี่เสือทำไวมากเลยได้แล้วนะ
นี่มันขึ้นข้อความแล้วชำระ สามพัน
พูดจะทำสามพัน
จริงเหรอเสือ
อืม
กันเทพกันเทพ
ขันเท
ยานเสือ
ทำเอง
ผมลืมอ่ะ
เสือบอกว่าเดี๋ยวกลับไปตอนเช้าค่อยทำเมื่อวาน
ของฝากกทม
อ่า
อุ้ยลมพัดเลย เสือเสือบอกว่าพงสุดาสองคลิปตั้งคลิปเดียวกันเลยคลิปอะไรปะ
สามคลิป
สามคลิปเลยเหรอ
ลุงป้าไม่อยู่ลุงป้าไม่อยู่ลุงป้าไม่อยู่สามคลิป
กลัว เอฟ ซี ไม่รู้
อืมกลัวลุงป้าไม่อยู่วันนี้ก็เอาอีก
เน้นย้ำเน้นย้
ค่ะ เน้นย้ำ
ดูที่ปัจจุบันอย่าชี้ตั้งหัวข้อสามคลิปเหรอ
มันไม่มีใครตั้งให้เขาก็คิดแต่อันเดียวถามจ่าเอ็มบ้างแล้วก็เอาบ้างอืม
มันนึกไม่ออกนะจ๊ะ
เมื่อวานนี่บอกมือแบบมาแม่มาถ่ายแม่ใ
เมลั่น
อืม
ช่
กันใหญ่
มันลงไม่ได้
อืม <laughs> ก็เลยแกล้งเลยมืดก็เลยแกล้งซะเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ได้ไปเลยได้ลงไม่ได้อืม
เมลั่นกันใหญ่
อืม
รู้ว่าลงคลิปไม่ได้
อืม
ำอ่ะตอนเย็นมั้งไวไฟ
อ่ะเอามาไว้รวมรวมกันข้างล่างหมดแล้วนะเห็นยัง
เออเห็นละ
ลั่น
YouTube
ค่อย
ขั้นโฆษณาแล้วก็หกเหลี่ยม
เออ ค่อยดูคลิปใครแล้วถามเสือดูดูคลิปจ่าเอ็มอยู่ในนานไม่จ่าเอ็มได้คลิปอยู่คนเดียว <laughs> นอกนั้นไม่มีใครลงได้เลย
ทำไมใจเอ็มลงได้อ่ะ
เออ
อ๋อผมก็ใช้เน็ตมือถือเนี่ย
เออเออ
อ๋อ
ลงได้ของจ่า
หมายว่าบีบบีบไฟล์ลงนะ
เดือนเท่าไหร่
เป็นห้าร้อย
เดือนละห้า
เออ
บีบไฟล์ให้มันเล็กไง
ร้อย
เออ
ภาพไม่ชัดหรอก
เออ
<laughs>
อ๋อมันจะเร็วใช่ไหม
มันก็โหลดไวครับ
โหลดเร็วใช่ไหมเออ
แต่ถ้าเราเอา
พี่ยังบีบไฟล์ไม่เป็นนะเนี่ย
ไม่ KineMaster หรอพี่
แม่ดายิ้ม
นั่นแหละบีบยัง
เหลือ
หน้า
ไงบีบ
เหลือให้มันเหลือเจ็ดร้อยอย่างเงี้ย
บาน
เหรอนั่นแหละไม่เคยทำเลย
เลย
แต่ภาพมันไม่สวย
มันมันมันเป็นเบอร์เบอร์ไง
มันไม่เท่ามันไม่เท่ากล้อง
มันไม่ แบบมันไม่ได้ละเอียดมากใช่ไหม
ไทยมาเตอร์มันลูกเล่นเยอะนะ เนาะ
เยอะ
ถ้าเราเล่นเป็น
ถ้าเรามีเวลานั่งดูมันอ่ะเยอะมาก
เออ มันมีมันมีลูกลูกใหญ่ตรงเนี้ยอ่าสามลูกอ่ะ ไอ้ตรงนี้มัน มันเหมือน มันเสื่อม มันจะมีชุดที่แบบแบบภาพที่มันเสื่อมมันจะเป็นตัวพ่อกับใจ เออแต่ไปเลยแหละ มันมันจะมีตัวใหญ่เลยแล้วก็ลองลองมาลงมาแต่อันนี้มันก็มีตัวใหญ่อยู่ ที่กุ้งอ่ะ เออ ลงน้ำลง หมื่นกว่าบาทที่ว่ามันค่ามัน จ้าหนูจะไอตอนที่หนูไปอะหนูใส่ปุ๋ยใส่อะไรอะมะเขือมันไม่มีดอกตอนนี้มันมีดอกมั้งยัง
มันอันนี้มันมันเหลืองมันอันนี้แล้ว
แสดงว่ามันหมด
ไปเราต้องไปเอาหญ้ามันออกขึ้นใหม่เอาใส่ปุ๋ยอะไรใหม่แล้ว
ใส่ปุ๋ยใช่ไหม
เออมันหมดรุ่น
หนูก็ใส่ปุ๋ยอะไรนะไปถุงนึงเลยนะน่ะปุ๋ยไอ้หยีคอกอะ
เออมันมันอันนี้
มันต้องมีปุ๋ยยูรูยูอะไรเขาเรียกปุ๋ยอะไรนะ
เออใช่ต้องปุ๋ยหมากปุ๋ยอะไรใส่
เออหาปุ๋ยยูเรียปุ๋ยเร่งใบ
เราไปสับหญ้ามันออกสับหญ้าออกแล้วก็เราก็ทำใหม่เมื่อวานค่อยก็ไปทำใหม่อัน ต้นนั้นนะต้นขนุนนะ
อืม
เอาหญ้าออกแล้วก็เอาปุ๋ยใส่อีก ก็รดน้ำมัน วันนี้เราจะไปทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้านสามหลังนั่นแหละด้วยกัน ไอ้เมื่อมันไถ มันไถให้แล้วนี่ ที่เราจะว่าจะปลูกผักนะมันไถให้แล้ว
ไทยแล้วเหรอ
มันไถแล้ว ถ้าเราจะปลูกก็ได้นะ
กุหลาบแดงแดง
แต่ไม่สวยเหมือนถ้าบ้านเสาฤาษีนะ ไปแต่บ้าน
ฮะ
โอ้จะไม่ได้อยู่เนาะ สวย ซื้อบ้านเสาฤาษีสวยกว่า มันอยากเป็นแม่ ค่อยซื้อแบบ สวยแต่มันอันนั้นลูกมันเล็ก
ถุงเท่าไหร่ย่าซื้อ
นะ
ถุงละเท่าไหร่
สี่สิบบาทเสาฤาษีก็สี่สิบบาทแต่มันเป็น มันเป็นเล็กมันอันนี้มันลูกเล็ก
เหรออันนี้ลูกใหญ่กว่าใช่ไหม
อันนี้มันลูกใหญ่ แต่ไม่เท่าอันนั้น โอ้หมอจะไป
ไม่ไม่รอให้ไฟมันติดก่อนย่า
ไม่รู้ ลูกมันมันใหญ่มันไม่เหมือนนะมันไม่เหมือนตัวลูกเล็กมันจะอันนี้กว่า เขากินหมดโอ้ ปลาทูเนี่ยยาทีมเด้อเอามาคั้นซะข้าวเข้าหมา จะมาคั้นซะข้าวเข้าหมากิน ขี้ปลาทูเค็มน่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ